สามีเลย
ครบรอบแต่งงาน
ครบรอบแต่งงานให้คุณสามีเนาะ
ใช่
ปีใหม่นามสกุลใหม่
ปีใหม่นามสกุลใหม่ก็คือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับสามีเนี่ยนะคะเขาก็ดีกับเรามาทุกอย่างเนาะเราก็เลยต้องแบบไหนๆเราก็เขาดูแลเรามา อย่าใช้คำว่าทนเลย
เออ กล้ำกลืน
<laughs> แต่ก็คงจะทนแหละ
พี่นุ้ยเขาขอเหรอหรือว่าไง
เขาไม่ได้ขอแต่ว่า ประมาณว่าเขาพาไปดู แล้วก็แบบว่าเออรุ่นนี้ดีนะ แล้วก็ประกอบกับว่านุ้ยจำเป็นต้องเปลี่ยนรถ พอดีใช่ก็เลยเอาล่ะ ได้โอกาสก็ซื้อคันที่เขาชอบใช่ให้เป็นของขวัญ
อ๋อ เออ
ครบรอบแต่งงาน
เออ
เขาเซอร์ไพรส์ไหมเขาเซอร์ไพรส์ไหม
เขาก็เขาดีใจมากกว่าเซอร์ไพรส์
เออ
เพราะเขาน่าจะมีวัตถุประสงค์ อยู่ในใจอยู่แล้ว
แล้วคอนเทนต์นั้นคือนัดกันยังไง
ฮะ
คอนเทนต์นั้นคือนัดกันยังไง
ก็ไหนๆเขาอยากได้แล้วเราก็ตามใจเขา
เออ
เขาต้องตามใจเรา
ใช่เขาก็ต้องตามใจเรา
อ๋อให้เป็นผู้ให้ก่อน
นับ แต่นี้ ใช่เราเป็นผู้ให้ก่อน
อ่า
เราเป็นผู้ให้
เราไม่หวังอะไร
เราไม่ได้หวังอะไรแค่ว่าเมื่อฉันบอกว่าฉันต้องการทำคอนเทนต์เธอต้องโอเค
เราหวังยอดวิว
<laughs> เราหวังว่าเขาจะต้องร่วมมือกับเราในทุกๆคลิป
อ่า
แต่ตอนนี้ชื่อกับนามสกุลใหม่ก็คือบวกกันได้เลขดีเลยใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่ใช่ใช่ก็มีความจำเป็นเนื่องจากว่าเอาจริง ๆ เรื่องนามสกุลเนี่ยคือเนื่องจากว่าลูกสาวถามว่าทำไมเราไม่นามสกุลเหมือนกัน ใช่เราก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ยังไงดีเออไหนๆว่าเรา ฉลอง10 ปีแล้วไม่มีอะไรจะให้เขาก็คืออยู่กันมาแบบ10 กว่าปีแล้วอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะเราก็ ขอ
เออ
เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขาไปเลยละกัน
อันนี้คิดนานไหมพี่นุ้ยแบบตัดสินใจว่าเออแบบ
คือเขา
เปลี่ยนดีกว่า
ก็บอกนุ้ยคือจริงๆอะปอนอยากให้เปลี่ยนนานแล้วใช่ใช่แต่เมื่อพอลูกบอกอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะแล้วก็จังหวะได้ใช่
ตอนน้ำตาซึมเลยไหมพี่นุ้ย
ตอนที่บอกพี่ปอนว่าจะเปลี่ยนให้เขาเขาบอก
เขาก็ยิ้มนะ
เออน้ำตาไหลไหมคะน้ำตาไหลไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องถึงขั้นนั้นมั้ง <laughs> เขาไม่น่าจะถึงขั้นนั้นหรอก
เออไม่ได้ซึ้งขนาดนั้น
ไม่ได้ซึ้งขนาดนั้น แต่ว่าแบบว่า
เออ
เออในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบกรอกพาสปอร์ตก็คือนามสกุลเดียวกัน
อ่า
การเปลี่ยนนามสกุลนะคะมันเติมเต็มครอบครัวขึ้นไปอีกได้
นุ้ยว่ากลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อ่า
We are family เดิมก็ We are family อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่แบบผ่านตมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
เออ
เอ๊ะเธอเป็นใคร ฉันเป็นแม่และเมีย
เออ
เขาก็หรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าตอนนี้ we are together
เออคำนำหน้าเปลี่ยนได้ไหมพี่นุ้ยหรือว่า
ไม่ไม่ไม่
เป็นนางสาวเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ใช่ใช่นางสาวนางสาว
แล้วทำไมพี่นุ้ยให้มันปล่อยผ่านมาตั้งได้ตั้ง10 กว่าปี
เราก็รู้สึกว่าสำหรับส่วนตัวเราอะเนอะคนก็รู้จักเรานามสกุล เดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่า ก็หรอต้องเปลี่ยนหรออะไรอย่างเงี้ย แต่เผอิญว่า เออ เราก็ดูความรู้สึกเขาว่า เออในเมื่อคนในครอบครัวเราอะ เห็นความสำคัญกับตรงนี้ จากตอนแรกที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่สำคัญ แต่กับคนอื่นอ่ะ อาจจะสำคัญ เมื่อเราแคร์เขาใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออการทำสิ่งเนี้ย แล้วเขารู้สึกแบบโอเค เราก็ทำให้ใช
แล้วเขามีให้อะไรเราพิเศษไหมคะพี่นุ้ย
่ เขาให้ทอง
โอ้
ใช่เป็นทอง10 บาท
เขาให้เป็นทอง10 บาท
ทองแท่ง
ใช่ ที่สแกนรูปครอบครัว เอาไปขายไม่ได้
เออ <laughs> เฮ้ยเราดูพอใจพออกพอใจนะฮะ
เราก็แค่ถามว่า มันไม่มาเป็นแบบเครื่องประดับที่ใส่ได้หรอเออ
เออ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 
เพราะมันมาเป็นแท่ง
เออ
เราก็เก็บไว้ในตู้เซฟ
ใช้อะไรก็ได้
ได้ถามแนวความคิดทำไมว่าทำไมถึงออกมาเป็นของขวัญ
เขาบอกว่า เหมือนแบบว่า ทองเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าเนาะ
อ่า
เหมือนความรักของเรา
เออ
ที่จะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
แต่มันใส่ไม่ได้
หรือสามีรู้ทันหรือเปล่าว่าเออแต่จะได้แบบไม่ได้แบบขายได้เก็บเอาไว้
<laughs>
เราจะเอาไปแปรรูป
เออเขาอาจจะรู้ว่าเราอาจจะเอาไปแปลเป็นเงิน
เออ
<laughs> เขาก็เลยให้อะไรที่เก็บดีกว่า
อ่ะแล้วอยากนามสกุลบวกเลขกันได้เท่าไหร่ความหมายยังไง
ก็ได้ ทุกอย่างบวกให้ได้100%
อ๋อ
เป็นผล100%ดีหมดทุกอย่าง
หมอไหนคะนี่หมอไหน
หลายเลย
อ๋อ
ไม่แล้วถ้าสมมติว่าบวกแล้วมันไม่ได้100ตอนนั้นความคิดคือไม่เปลี่ยนหรือว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เขาถูกต้องหรือว่าเราจะไม่เปลี่ยนนามสกุลเลย
เราก็ต้องอาจจะเปลี่ยนอักขระอะไรบางอย่าง
อ่า
ในชื่อของเราเพื่อให้เข้ากับนามสกุลเขาเนอะเพราะว่าการเปลี่ยนนามสกุลนะมันเป็นวัตถุประสงค์หลักของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาจริงๆในศาสตร์เรื่องราวของชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพลังส่วนหนึ่งแต่ว่ากำลังที่เราจะทำมันก็เป็นเราด้วยถูกไหมคะ
อ่า
อันนี้ไปทำมูแล้วมันเห็นผลไหมมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็ <laughs> ปลอดภัย
ได้แล้วเมย์บอกเมย์จันอาเจ้าแม่เหรอ
แต่ถ้า ก็ไม่เอา แม่
พักอ๋อ
พี่นุ้ยแล้วอย่างงี้ชื่อในวงการเปลี่ยนด้วยไหมหมายความว่า
ไม่ค่ะ
ก็คือใช้แค่ใน
เดี๋ยวกลัวคนจำไม่ได้
ไม่ตอนนี้เวลาเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลชินหรือยัง
เออ
ชินหรือยังเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลใหม่
ยัง
เขียนนามสกุลเดิม
ใช่ คือล่าสุดเขียนเอกสาร หรือแนะนำตัวเอง ยังเป็นชื่อนามสกุลเก่าอยู่เลย ใช่ ก็
ตอนเปลี่ยนเอกสารมันยุ่งยากไหม
นุ้ยว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้น ดีขึ้นค่ะทั้งแต่ว่าเราจะต้องไปหลายที่เฉยๆ
แต่ว่าเสร็จหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่
ขอบคุณค่ะแม่
อ่ะ
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยจะ stay away from me
ใครไม่แม่
หนัก